สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนมีนาคม 2567 หรือ 2024 นั่นเองนะคะ ก่อนที่กิ่งฟ้าจะไปเริ่มทำนายดวงกิ่งฟ้าจะมีการพูดเกริ่นเป็นประจำทุกคลิปอยู่แล้วนะคะเป็นปกติถ้าใครไม่อยากฟัง part นี้หรือฟังเป็นประจำอยู่แล้วทราบอยู่แล้วสามารถ skip ข้ามไปนาทีที่ทำนายดวงได้เลยกิ่งฟ้าจะเขียนนาทีเอาไว้นะคะแต่ถ้าใครอยากฟัง part นี้ต่อก็ฟังต่อเนื่องได้เลยแต่สำหรับใครที่ ไม่น่ารักนะคะหรือว่าเขียนมา เพื่อแค่แบบอยากจะเขียนมาอยากจะคอมเมนต์มาคุณจำไว้ดีๆนะการจะพิมพ์คอมเมนต์หาใครก็ตามแต่คุณต้องคิดแล้วคิดอีกนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้คุณอาจจะสร้างกรรมนะคะจากการพิมพ์คอมเมนต์มันเป็นได้หมดเลยฉะนั้นใครทำยังไงได้แบบนั้นนะกิ่งฟ้าบอกเสมอเลยนะคะบางคนมีมาบอกกิ่งฟ้าว่าพูดมากถ้ากิ่งฟ้าไม่พูดไม่ได้เรียกว่าการทำนายดวงค่ะนะคะฉะนั้นถ้าใครไม่ชอบกิ่งฟ้าคนเหล่านี้ไม่ใช่แฟนช่องกิ่งฟ้าแน่นอนหรือไม่ชอบในตัวกิ่งฟ้าก็ตามแต่สามารถกดข้ามหรือกดออกได้เลยนะคะนี่คือ no drama นะจ๊ะขอบคุณมากเลยนะโอเคเรามาบอกกันก่อนที่จะเริ่มคลิปว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกตินะคะการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยถือว่า1เป็นขวัญกำลังใจเพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline นะคะแล้วก็มารับพลังงานได้ดีๆอะไรที่ต้องตักเตือนอะไรที่ต้องระมัดระวังกิ่งฟ้าก็จะพูดตามพลังงานไพ่ที่กิ่งฟ้าสัมผัสได้นั่นเองนะคะฉะนั้นดูอย่างมีสตินะเป็นงมงายเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะสิ่งถัดไปในเรื่องการพูดของกิ่งฟ้านะคะเรื่อง speed การพูดของกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าเป็นคนพูดแบบนี้มาหลายปีมากๆแล้วก็ตรงนี้เป็นตัวตนกิ่งฟ้านะคะมันเป็นสไตล์ของกิ่งฟ้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงได้ก็คือปุ่มนะคะของ YouTube ที่มันจะมีปุ่มปรับความเร็วความช้าหลายๆท่านทราบกันอยู่แล้วแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบมันจะมีปุ่มใน YouTube นะคะเรียกว่า playback speed นะคะปุ่มปรับความเร็วนะคะมันจะมีทั้งคูณ speed ขึ้นไปอีกหรือว่าให้ช้าลงก็ได้นะคะฉะนั้นตรงจุดนี้ขอให้ไม่มีปัญหาในการรับชมคลิปของกิ่งฟ้านะคะเพราะกิ่งฟ้าได้แจ้งแล้วนะแล้วก็ใครที่อยากดูเป็นดวงรายปีที่กิ่งฟ้าตั้งใจทำพิเศษ special clip สำหรับแฟนช่องมากๆเลยหรือคนที่เพิ่งเข้ามาดูก็ตามนะคะจะมีเป็นดวงรายปีแบบ12ราศี12นักกษัตริย์แล้วก็มีแบบดวงคนทั้ง7วันด้วยเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นก็คือจุใจมากๆนะ ตอนนี้นะคะเพื่อไม่การเสียเวลากิ่งฟ้าคิดว่าเราไปรับฟังรับชมดวงรายเดือนกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ราศีพฤษภค่ะProsperities มาตั้งแต่ต้นเลย Splendid เลิศ ขอไปค่ะ หลุดมือ Page of Wands, Four of Cups, The Death, Nine of Pentacles, King of Wands, Judgment, Seven of Cups, Eight of Cups, The Tower, Queen of Cups, Eight of Pentacles and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Two of Cups ราศีพฤษภนะคะในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยไพ่ขึ้นความร่ำรวยความมั่งคั่งความมั่นคงนะคะ แล้วก็ขึ้นคำว่าเสน่ห์ทางวาจาพูดแล้วรวย สื่อสารแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จหรือว่ามีคนแบบว่าประหนึ่งถ้าเราโน้มน้าวจิตใจใครหรือถ้าเราทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องคำพูดอยู่แล้วเป็นทุนเดิมหรือเราต้องสื่อสารไม่ว่าจะเป็นพิมพ์แชทคุยจะค่อนข้างดีคนจะค่อนข้างเอนน้ำหนักมาทางเราหรือว่าคำพูดของเราเนี่ยดูน่าเชื่อถือมีคนให้เกียรติหรือว่า มีคนแบบรู้สึกว่า ของเราเราพูดแล้วแบบ มันดีอะหรือว่า เจรจาทำให้เรามีโอกาสที่จะมีช่องทางในการทำเงินมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะ ในเรื่องอำนาจบารมีเนี่ยวาสนาของคุณค่อนข้างสูงขึ้นในเดือนนี้นะคะ แต่กิ่งฟ้าบอกเสมอว่ายามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อนะ ไม่ต้องหลงระเริงกับสิ่งที่กิ่งฟ้าชมนะ ขอให้มองเป็นกำลังใจ แต่เราเองก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความขยันหมั่นเพียรอดทนตั้งใจนะคะ แต่ถ้าเราทำสิ่งนี้ตามที่กิ่งฟ้าพูดเลยบอกว่าดีมากๆ เดือนนี้เป็นเดือนที่บางคนอาจจะมีดวงพลิกฟื้นอะเหมือนแบบจากที่มันไม่ดีจากร้ายกลับกลายเป็นดี หรือว่าจากสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่พึงพอใจอาจจะพอใจมากขึ้น บางท่านอาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศ หรืออะไรที่เกี่ยวโกกับต่างประเทศ หรือใครทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องบริษัทข้ามชาติหรือต่างประเทศจะค่อนข้างดีเป็นทุนเดิม หรือว่าใครกำลังศึกษาเล่าเรียน หรือว่ากำลังหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำงานต่างๆ ช่วงนี้จะค่อนข้างดีในเรื่องความคิดสมองของคุณสติปัญญาของคุณค่อนข้างลดแล่นมากๆ ช่วงนี้เนี่ยเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณจะมีความคิดเหมือนเรารังสรรค์ผลงานออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือความคิดความอ่านเราความครีเอทีฟของเราเนี่ยมันไปเตะตากรรมการ หรือว่าอาจจะมีคนโอเคกับเรานะคะ ฉะนั้นดวงมันเหมือนการเปลี่ยนแปลงอ่ะการไม่อยู่ติดกับที่ก็ได้ หรือว่าการทำอะไรใหม่ๆก็เป็นได้เพราะพลังงานมันขึ้นประหนึ่งว่าตายแล้วเกิดใหม่ อันนี้คือเปรียบเปรยใช่นะประหนึ่งว่าล้มแล้วลุกขึ้นมาหรือว่าฟื้นตัวจากเดิมดีขึ้นกว่าเดิม แต่อาจจะแบบไม่ต้องดีแบบสุดๆมากๆ แต่มันดีขึ้นกว่าเดิมมากแล้วอะไรเงี้ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรา <coughs> มาดูนะคะ ในเรื่องการทำงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Justice Nine of Wands Page of Cups Seven of Wands The Star Queen of Swords คือเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่เราต้อง คือถ้าพูดว่าคำว่าฝ่าฟันน่ะ มันเหมือนกับว่าต้องทำด้วยตัวเราเองเยอะพอสมควรนะคะ ถามว่ามันมีคนให้กำลังใจใช่ คุณอาจจะมีคน back up ก็จริง แต่คือถ้าเราจะประสบความสำเร็จอะมันทำด้วยตัวเราเอง เป็นเหมือนประหนึ่งว่าเป็นหญิงแกร่งชายแกร่ง บุกลุยเดี่ยวอะไรเงี้ยแล้วดี คือช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องที่เราต้อง fight มีเรื่องที่เราอาจจะต้องแบบ fight เพื่อความถูกต้องของตัวเรา หรือว่าของกลุ่มของทีมอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลย หรือว่าเราเองอาจจะมีการแข่งขันเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ บางคนทำธุรกิจมา คนทำธุรกิจก็จะมีแบบธุรกิจที่ทำคล้ายคลึงกัน มันเหมือนเราแข่งกับตัวเอง แข่งกับ คู่ค้าต่างๆ แต่กิ่งฟ้าบอกเสมอแข่งกับตัวเองดีที่สุดเนาะ เพราะว่าเราเองจะได้แบบไม่เครียดมากจนเกินไป ถ้าที่ผ่านมาเราทำดีแล้ว แล้วตอนนี้ทำดีขึ้น ก็ถือเป็นเรื่องน่ายินดี แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยมัน down ลง มัน drop ลง ไม่เป็นไร คนเรามีขึ้นมีลง แต่เดี๋ยวมันก็ขึ้นได้ ถ้าเราตั้งใจอีกรอบหนึ่งพยายามอีกรอบหนึ่งฮึดสู้อีกรอบหนึ่ง ขอส่งกำลังใจผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยนะคะ กิ่งฟ้าขอส่งกำลังใจให้คุณมากๆ เดือนนี้เป็นเดือนที่แบบคุณเองอาจจะมีความว่าโดดเด่นหรือดาวเด่นก็ได้ แต่ถ้ามองมุมนึงบางคนอาจจะบอกไม่ต้องแข่งขันกับใคร แต่มันอาจจะแปลว่าเราต้องทำงานร่วมกับคนเยอะ แล้วบางทีบางครั้งเราเองจะต้องเหมือนแบบรับฟังความคิดเห็นคนประหนึ่งว่าเราเป็นแบบประหนึ่งผู้ใหญ่บ้านเปรียบเปยเนาะ คนมาร้องเรียนอะไรกับเรา หรือว่าเราเองต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเยอะเหมือนกันนะคะ ให้เรามาระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งนิดหนึ่งนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นเสมอไป ถ้าเราระมัดระวังก็ไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วไพ่ขึ้นนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยคุณเองถ้าเราทำยังไงได้อย่างนั้นน่ะ มันเป็นลักษณะของคำว่าถ้าเราตั้งใจทำเต็มที่ผลงานมันออกมาดี แล้วคนก็จะเห็นในเรื่อง สิ่งที่เราทุ่มเทไปอะแต่ถ้าเราเอื่อยๆเฉยๆไม่ได้ตั้งใจมันก็จะออกมาแบบโชว์มาเป็นผลงานให้เห็นชัดเจนเลยอะค่ะทำยังไงได้อย่างนั้นจริงๆนะคะ ถ้าที่ผ่านมาเราไม่ได้รับความยุติธรรมต่างๆ เราจะได้รับความยุติธรรมอย่างมาก และไพ่ก็ขึ้นบอกว่าถ้าเรามีระเบียบวินัยอะคำว่าระเบียบวินัยหมายถึงว่า เราทำทุกอย่างแบบเป็นตาม process ตามเป้าหมาย เราลงมือทำจริงๆอะประสบผลสำเร็จทุกประการ เพราะจริงๆพลังงานขึ้นความสำเร็จตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะ แต่บางคนเนี่ยถ้าที่ผ่านมามีผลกระทบในเรื่องการทำงาน หรืออะไรก็ตามแต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้น มันอาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะบอกว่างานโปรเจกต์ใหม่นี่มันยากมากเลย แต่ไม่เป็นไรนะกิ่งฟ้ามองค่อยๆเรียนรู้กันไป ทุกคนมันต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความยากผ่านความง่ายมาก่อนนะคะ ก่อนที่จะได้ดีนะคะ ฉะนั้นเราบอกบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ไอ้คำว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนี่ยมันอาจจะทำให้เรามีประสบการณ์มากยิ่งขึ้น แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เป็นกำลังใจให้คุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บางท่านอาจจะแบบเจอการเปลี่ยนแปลงการแบบทำอะไรใหม่ๆ การบริหารจัดการช่วงนี้คุณอาจจะต้องใช้แบบ เหมือนใช้วิธีความคิดต่างๆมากขึ้นนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาบริหารจัดการจริงๆเรื่องบริหารจัดการของคุณค่อนข้างดีไปได้รอดนะคะแล้วก็มันอาจจะมีอะไรใหม่ๆพิเศษเข้ามาที่แบบระหว่างทางอ่ะมันมีอะไรบางอย่างที่เราต้องมานั่งทำระหว่างทางหรือบางคนอาจจะมีงานค่อนข้างวิ่งเข้าชนเยอะเหมือนกันนะคะประมาณนี้นะเป็นกำลังใจให้คุณนะลุยเดี่ยวบุกแล้วสำเร็จประมาณนี้แต่ถ้าเราเอื่อยๆธรรมดาไม่ได้ตั้งใจมันก็เป็นไปตามที่เรากระทำนั่นแหละนะคะ สำหรับเรื่องการเรียนล่ะเป็นยังไงบ้างขอเปิดแค่ใบเดียวนะคะว่าไพ่ขึ้นว่าถ้าเราทุ่มเทตั้งใจก็เป็นเช่นนั้นจริงๆจะคล้ายๆการทำงานมันเหมือนกับว่าถ้าเราตั้งใจเรียนดีเรียนเด่นแน่นอนได้ดีแน่นอนประสบผลสำเร็จตามที่เราตั้งใจนะคะแต่ถ้าเราเอื่อยไม่ได้พยายามก็เป็นไปตามนั้นหรือบางคนอาจจะเรียนเพิ่มเรียนพิเศษเรียนเสริมหรือเรียนอะไรที่มันนอกเหนือจาก เป็นการเรียนเพื่อต่อยอดในเรื่องการทำงานก็ย่อมได้นะคะสำหรับเรื่องการเงินค่ะ การเงินเนี่ยขึ้นเตือนตั้งแต่ต้นเลยอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครนะคะจะทำอะไรร่วมหุ้นกับใครต้องมีสัญญาและลักษณ์อักษรที่ถูกต้องกับตามกฎหมายอย่าหูเบาอย่าเชื่อคนง่ายนะคะเรื่องเงินเรื่องทองอ่ะกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่ามันขึ้นตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าเงินทองคุณไม่ได้ขัดสนและลำบากอะไรแต่ถ้ามันจะเป็นปัญหามันเป็นปัญหาจากสิ่งที่เราไม่รอบคอบหรือเอกสารสัญญามันเกิดผิดพลาดเป็นได้นะคะแต่ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนหรือทุกเคสกันไปนะคะอันนี้ทำนายภาพรวมฉะนั้นดูอย่างมีสติเราต้องอยู่เหนือดวงให้ได้เท่านั้นเองนะคะเงินของคุณเนี่ยมันจะเข้ามาจากการความสามารถเงินน่าจะมากกว่า1ช่องทางเงินเข้ามาดีมากเงินเข้ามาสะพัดมากแล้วก็เงินเนี่ยมันมาจากสิ่งที่เราตั้งใจลงมือทำหรือบางคนอาจจะได้มาจากความรักจากคู่รักอะไรเงี้ยบางคนอาจจะได้มาจากครอบครัวเพิ่มเติมอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะได้ของล้ำค่าของมีค่าของที่มันสมควรที่จะเป็นของเรามันตกทอดมาถึงเราหรือบางคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางการไม่อยู่ติดกับที่จะค่อนข้างดีและไพ่ขึ้นกระตือรือร้นเห็นไหมถ้าเรากระตือรือร้นเราจะจับปลาดุกสีทองตรงนี้ได้มันเหมือนกับว่าเด็กคนนี้แบบตั้งใจเพียรพยายามมากเลยอ่ะ เป็นเด็กน้อยที่เหมือนกำลังหาปลาจับปลาแต่ในเคสเนี้ยกิ่งฟ้าแปลในเรื่องคำว่าการหาเงินนะเพราะปลาดุกมันเป็นสีทองอ่ะฉะนั้นเลยบอกว่าตัวคุณเองอ่ะทำได้แต่แค่ว่าคุณต้องจับให้อยู่หมัดคุณต้องคว้าโอกาสตรงนั้นเอาไว้คุณต้องกระตือรือร้นลงมือทำถึงจะประสบความสำเร็จคือที่กิ่งฟ้าพูดบนแบบนี้ในเรื่องคำว่าสำเร็จอ่ะมันขึ้นแบบนั้นพลังงานตีขึ้นมาแบบในหัวกิ่งฟ้าเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จในตัวคุณมากๆนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภคือดีมากๆแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคนคำว่าเทวดาสามารถเป็นคำว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่เมตตาหรือแปลได้ว่าคุณงามความดีที่เราลงมือทำกระทำมาอย่างสุจริตอย่างถูกต้องกิ่งฟ้าเชื่อว่ามันจะส่งผลที่ดีต่อเราทำอย่างไรได้แบบนั้นเลยนะคะแล้วก็ในเรื่อง ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องเลือกในเรื่องการทำงานก็ได้แล้วมันจะเป็นโคเกี่ยวกับเรื่องเงินเนาะอันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องเงินแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องเลือกก็ได้บางคนอาจจะเป็นการเลือกว่าฉันจะทำงานที่นี้ดีไหมเพื่อให้ได้เงินตรงจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะหรือว่าฉันจะ ลงทุนกับธนาคารตรงนี้ดีไหมเพื่อให้ได้เงินมาตรงแบบผลประโยชน์ตรงนี้ในระยะยาวอะไรเงี้ยค่ะหรือบางคนอาจจะฝากแบบระยะสั้นเหมือนกิ่งฟ้าจะฝากแบบระยะสั้นในธนาคารหนึ่งประมาณ 1-2 ปีแล้วถอนแต่ได้ดอกเบี้ยเลยอะไรเงี้ยนะคะฉะนั้นแปลว่าเหมือนคำว่าต้องเลือกสามารถเป็นได้ว่าเรามีหลากหลาย choice เราต้องแบ่งเงินไปหลากหลาย choice อย่างที่กิ่งฟ้าเคยพูดถ้าใครที่ดูกิ่งฟ้าเป็นประจำจะค่อนข้างแบบได้ยินกิ่งฟ้าบ่อยจะบอกว่าให้แยกเงินไปหลายๆส่วน1ส่วนเอาไว้ใช้ชีวิตประจำวัน1ส่วนบางคนอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะจะทำตามกิ่งฟ้านะบางคนอาจจะให้พ่อแม่บางคนอาจจะเอาเงินแยกไว้ทำบุญกิ่งฟ้าจะทำแบบนี้นะอันนี้ไม่ส่วนของกิ่งฟ้าคุณจะทำอีกแบบนึงก็เรื่องของคุณเป็นสิทธิ์ของคุณแต่อันนี้คือเป็นแนวทางเฉยๆอย่างที่3ส่วนที่3คือแบ่งเพื่อเก็บไว้เพื่ออนาคตตรงส่วนเนี้ยจะไม่แตะเลยเพราะว่าอนาคตเราไม่แน่นอนอะไรก็ไม่แน่นอนเอาไว้เพื่อสุขภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราอาจจะดีวันหน้าเราไม่รู้ด้านการเงินเนาะฉะนั้นเลยบอกว่า save ตัวเองไว้1ส่วนอีกส่วนหนึ่งเอาไว้ลงทุนก็ได้ถ้าเรามีเงินพอเอาไว้ลงทุนทำอะไรบางอย่างหรือว่าเอาไปฝากธนาคารแบบนี้ก็ได้ นะคะประมาณนี้คือพยายามเนี่ยแบ่งแยกเงินให้ชัดเจนนะคะจงมีสติในการใช้ตังค์นะคะวางแบบแผนหรือว่าบางคนเป็นแบบเป็นจดในแอปพลิเคชันในมือถือก็มีนะบัญชีหรือว่าเราเขียนออกมาเลยก็ได้แล้วแต่เวทนาของแต่ละคนแต่ของกิ่งฟ้ามีคุณแม่ทำให้ค่ะ <laughs> ฉะนั้นเลยบอกว่าถ้าใช้เงินเก่งกับกิ่งฟ้าบางคนฝากไว้กับพ่อแม่ถ้าเราไว้ใจพ่อแม่นะถ้าพ่อแม่แบบเราแบบไว้ใจได้อะไรเงี้ยไว้กับคนที่แบบเราไว้ใจก็ได้อะไรประมาณนี้นะ สำหรับคนโสด เรามาดูความรักกันดีกว่าคนโสดสนิทเป็นไงบ้าง เอาจริงมีเสน่ห์ตั้งแต่ต้นมีโอกาสที่จะมีคนเดิมๆคนเก่าๆหรือคนที่เราเคยคุยด้วยอาจจะเป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าก็ได้อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นแบบกิ๊กเก่าเพื่อนคนรักเก่าเสมอไปจะต้องกลับมานะคะแต่มันจะมีใครสักคนนึงที่เรารู้สึกคุ้นเคยกับเขาแต่บางคนบอกไม่เคยเจอเลยค่ะแต่เราอาจจะรู้สึกคุ้นเคยรู้จักคนนี้ไวสนิทกันไวนะคะมันจะมีเหมือนแบบมีบุญและกรรมมีวาสนาอะไรที่แบบเราอาจจะเคยทำเนี่ยสะสมในอดีตกรรมอดีตชาตินี้โปรดใช้วิจารณญาณนะคะอาจจะได้มาเจอกันก็เป็นได้นะคะอาจจะเข้ามามากกว่า1คนแต่ต้องคุยกันเยอะๆต้องสื่อสารกันเยอะๆนะคะมีโอกาสที่จะได้ไปต่อมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองซะก่อนนะคะถามว่าเจอผ่านสื่อออนไลน์ได้ไหมได้แต่ก็ต้องดูคนดีๆไม่ใช่ว่าคนในสื่อออนไลน์จะไว้ใจได้ทุกคนแต่ถ้าอีกมุมมองนึงอาจจะเป็นคำว่ามาจากบุคคลอื่นก็คือแปลว่ามีคนแนะนำให้รู้จักหรืออาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจเข้าในวงสังคมสักสังคมนึงอะไรเงี้ยอ่ะแนะนำให้รู้จักแล้วก็แบบได้คุยกันต่ออะไรเงี้ยก็เป็นได้ไม่มีเหตุบังเอิญนะคะเป็นพลังงานแบบไม่มีเหตุบังเอิญที่จะได้เจอกัน แล้วสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนคลุมเครืออยู่จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นไหม ไพ่ยังขึ้นว่าเดี๋ยวก็ชัดเจนเดี๋ยวก็ไม่ชัดเจนมามาหายหายอ่ะเป็นคำว่า on off อ่ะหรือบางทีบางครั้งลึกๆบางคน เราเองอาจจะยังนึกถึงอะไรเดิมๆเก่าๆอยู่อาจจะยังแบบ เหมือนยังลึกๆยังไม่พร้อมที่จะมีใคร 100% ก็ได้นะมันเหมือนกับคุยขำๆคุยเล่นๆน่ะแต่มันเหมือนกับว่า ยังไม่อยากลงเอย 100% กับใครหรือว่าอยากไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆมีความสุขกว่าก็เป็นได้จะเป็นลักษณะนี้เข้ามาไม่ถ้าไม่เป็นที่คุณอาจจะเป็นที่เขาคนที่คุณคุยด้วยนั่นแหละหรือบางคนอาจจะคุยมากกว่า1คนอยู่ในช่วงนี้มันเลยต้องเลือกอยู่นะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะเป็นไงบ้าง The Emperor ขึ้นมา Queen of Pentacles Ten of Wands Five of Swords Two of Wands ถ้าคุณทะเลาะกันหนักมาก อันนี้ย้ำนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะ อาจจะมีโอกาสถึงขั้นแบบ ห่างกันสักพักหรือไปจากกันเลย คือหมายถึงว่าเลิกลากัน ซึ่งกิ่งฟ้าไม่อยากทำนายแบบนี้ แต่ไพ่เขาขึ้นเตือนว่า ถ้าทะเลาะกันรุนแรง เกิดจากวาจา เกิดจากแบบบุคคลอื่นจะเกิดจากอะไรก็ตามแต่ปัจจัยหนึ่งน่ะทำให้คุณทั้งสองคนทะเลาะกันรุนแรงมากๆ มันอาจจะกู่กันไม่กลับเลยนะคะ ฉะนั้นเราบอกให้เรามาระวังเดือนนี้นิดนึงสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่ ให้เรามาระวังเรื่องคำพูดคำเจรจา ให้ถนอมน้ำใจคุยกันนิดนึง ถ้าถนอมน้ำใจมันจะดีขึ้นไหม มันจะดีขึ้น ถ้าคุณทั้งสองคนแบบว่า ปราณีประนอมกัน รู้จักกันให้อภัยกัน ถ้ารักกันมากจริงๆอย่างเงี้ย มันไปต่อกันได้ เพราะจริงๆบางคนน่ะ ถ้าความสัมพันธ์ของคุณ คุณต้องย้อนกลับมามองว่า ถ้าความสัมพันธ์คุณคุยกับแฟนของคุณเหมือนแบบ เป็นคนรัก เป็นแฟน เป็นคนในครอบครัว คือคุยกันแบบชิลๆอย่างเงี้ย ไม่น่ามีปัญหาหรอก แต่ถ้ามีการออกคำสั่งกัน มีการพูดไม่ดีใส่กันตั้งแต่ต้น มันก็จะเป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆ สร้างบาดแผลกันไปเปล่าๆนะคะ ระวังนิดนึงด้วยละกัน สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว คนที่แต่งงานช่วงนี้ค่อนข้างที่จะทุ่มเทกับการสร้างอนาคตร่วมกันอยู่ มันก็เลยแบบว่า ไปเรื่อยๆค่ะ แต่แค่ว่าช่วงนี้เนี่ย ถ้าจะมีปัญหา ถ้านะ จะมีปัญหาในความสัมพันธ์ของสามีภรรยา คนที่แต่งงานแล้วเนาะ จะเป็นเรื่องเงิน ถ้ามันมีปัญหาที่จะทะเลาะกัน แล้วก็รุนแรงอ่ะ จะเป็นแค่เรื่องเงินหรือเรื่องแบบ แบ่งไม่ลงตัวหรือเรื่องผลประโยชน์อะไรบางอย่าง แต่ถ้าคุณทั้งสองบอกว่าไม่ได้มีเรื่องเงิน แยกกระเป๋ากัน หรือว่าแบบต่างคนต่างไม่ได้มีปัญหาการแยกชัดเจน หรือแบบคุยกันชัดเจนเรื่องนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ไปกันได้เรื่อยๆนะคะ แต่อาจจะแปลว่าคุณทั้งสองคนอาจจะ ไม่มีเวลาให้กันเนื่องจากต่างคนต่างพยายามสร้างอนาคตร่วมกันหรือหาเงินนะคะ มันก็เลยทำให้ความสวีทหวานแหววมันน้อยลง ฉะนั้นพยายามกระชับความสัมพันธ์นิดนึง ในกรณีบางคนเป็นรักระยะไกลเป็น long distance relationship นะคะ ก็โทรหากันบ่อยๆ มันจะดีขึ้นนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ เรามาระวังเรื่องพวก อาการหนาวสั่นนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศต่างๆนะคะ มันทำให้ระบบร่างกายเราแปรปรวนได้ บางคนพักผ่อนไม่เพียงพอ แต่ถ้าใครป่วยอยู่แล้วเป็นโรคที่รักษาหายได้ อาการจะดีขึ้นเป็นหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ แล้วก็ระวังโรคเก่าจะกลับคืนมา เกิดจากพฤติกรรมของเรา เหมือนบางคนเคยเป็นภูมิแพ้หายไปอยู่ช่วงนึงกลับมาเป็นอีก อาจจะไม่เชิงแบบเกิดจากพฤติกรรม อาจจะเกิดจากสภาพอากาศก็ได้ แล้วก็เรามาระวังในเรื่องของคำว่า บางคนทานหวานมากเกินไป ทานเผ็ดมากเกินไป หรือทานเปรี้ยว หรือทานเค็มมากเกินไป มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกิน ไปตรวจสุขภาพประจำปีบ้างนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็นโรคทั่วๆไปก็จะเป็นแบบการทำงานหนักมากๆ ออฟฟิศซินโดรมอะไรพวกเนี้ยนะ แล้วก็บางคนทานเยอะเกินไประวังน้ำหนักขึ้นนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ อุดมสมบูรณ์ประมาณนั้นพลังงานขึ้นแบบออกแนวอุดมสมบูรณ์ สำหรับเรื่องการทำบุญนะคะกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญระดับต้นกิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามี2มุมมองมีหลายมุมมองนะคะมีมุม dark มีมุมสว่างแต่ถ้าเราเจอพ่อแม่ที่ดีหรือพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายหรือครูบาอาจารย์หรือใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราอย่าลืมปฏิบัติดีกับพวกเขาให้มากที่สุดหรือว่าเท่าที่เราไหวแล้วกันนะแต่ถ้าเราเจอแบบ อีกมุมนึงมุม dark นิดนึงก็อย่างที่กิ่งฟ้าบอกเสมอว่าทำเท่าที่เราไหวกตัญญูเท่าที่เราไหวกิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะคะแล้วทุกคนมีเหตุผลเป็นของตนอยู่แล้วนะคะแต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกเนาะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบเลยนะคะไม่จำกัดจะต้องทำตามที่กิ่งฟ้ากำลังจะพูดดังต่อไปนี้นะคะทำได้ทุกรูปแบบจริงๆอนุโมทนาบุญด้วยกับชาวราศีพฤษภมากๆนะคะสำหรับเรื่องการทำบุญทุกประการนะคะแต่กิ่งฟ้าจะแค่ดูเพิ่มเติมให้ว่าทำกับอะไรแล้วดีพลังงานอ่ะมันขึ้นว่า จริงๆแนะนำนะคะว่าให้ทำกับคนที่ เรียกว่าเหมือน เป็นบริวารคำว่าบริวารสามารถเป็นได้ว่า บางคนเนี่ยเน้นทำกับคนที่ คืออย่างกิ่งฟ้าอันนี้คือยกตัวอย่างนะจะให้ตัวอย่างไงคืออย่างกิ่งฟ้าอยู่คอนโดใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือนิติอย่างกิ่งฟ้าก็ต้องพึ่งพานิติค่อนข้างเยอะในการแบบบางทีมีส่งพัสดุหรือว่าวานเขาจัดการเรื่องปัญหาในคอนโดบ้างอะไรเงี้ยกิ่งฟ้าก็จะเหมือนแบบเอานู่นเอานี่ไปให้เขาอะไรเงี้ย มันไม่เชิงทำบุญทำทานแต่มันเหมือนเป็นน้ำใจที่ให้กันตอบแทนในสิ่งที่เขาทำดีหรือแม้กระทั่งการติป คนที่เขาปฏิบัติงานดีอย่างเช่นพนักงานเสิร์ฟเป็นต้นหรือว่าเป็นการติปรวมเพราะว่านี่จะได้คนที่ทำในครัวด้วยอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยคือหมายถึงว่าเวลาเราไปร้านอาหารหรือว่าเราไปที่ไหนที่เขาทำดีกับเราหรือแบบเราควรแบบเหมือนเป็นหนึ่งว่าเรียกว่าทำบุญทำทานก็ได้หรือว่าเรียกว่าการตอบแทนสินน้ำใจว่าเขาทำสิ่งที่ดีอย่างกิ่งฟ้าถ้าใครทำงานดีหรืออะไรกิ่งฟ้าเป็นคนชอบชมคนมากคือเพราะว่าพอเราชมเขาแล้วเหมือนคือเรามอบพลังงานนั้นบวกให้เขาอะเราได้กลับคืนมาเราเหมือนเขาดีใจเราก็ดีใจไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้มันจะไม่ได้มองโลกสวยนะแต่กิ่งฟ้าทำอย่างนั้นจริงๆนะคะคืออันนี้คือเป็นการทำบุญได้ทุกรูปแบบกิ่งฟ้าขอไม่จำกัดละกันนะคะแต่เนี่ยไพ่ก็ขึ้นเป็นลักษณะเนี่ยทำบุญอะไรที่แบบคนที่แบบ เขาทำดีกับเราอะประมาณเนี้ยนะคะปฏิบัติการดีแล้วก็ ถ้าที่ไหนมีการปลูกป่าไปทำด้วยทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกเนี่ยการเนี่ยไพ่ขึ้นแบบออกแนวปลูกต้นไม้มันทำบุญร่วมการปลูกป่าหรือทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสัตว์ป่าต่างๆหรือว่าอะไรที่เป็นป่าต่างๆ forest เนี่ยมันจะยิ่งดีนะคะนอกนั้นจะทำบุญรูปแบบไหนทำได้เลยอนุโมทนาบุญด้วยจริงๆค่ะแล้วก็ สำหรับเรื่องการสวดมนต์กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมได้พระคาถาเงินล้านได้นะคะแล้วก็นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 4-5 นาทีนะคะราศีพฤษภคุณจะได้ดีใครยิ่งนั่งสมาธิมากยิ่งดีเท่านั้นเนี่ยคือการนั่งเห็นไหมนั่งสมาธิ 4-5 นาทีดีมากๆในกรณีบางคนไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็ลองหากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิบางคนวาดรูปวาดเขียนบางคนเล่นโยคะบางคน social detox คือละจากสื่อออนไลน์ไปทำอย่างอื่นบางทีการเล่นสื่อออนไลน์มากๆมันทำให้สมาธิเราสั้นได้โดยเฉพาะแบบแอปแอปหนึ่งกิ่งฟ้าก็เป็นแต่กิ่งฟ้าจะให้เวลากับมันชั่วโมงเดียวพอนะเธอฉันช้อปปิ้งแค่นี้พอจบฉันไม่หาอย่างอื่นทำอะไรเงี้ยคือพยายามแบบ control ตัวเองตรงจุดนี้นิดนึงมันจะแบบทำให้จิตใจของคุณดีขึ้นคือกิ่งฟ้าเป็นห่วงแค่เรื่องสติเรื่องแบบจิตใจของคุณถ้าเราทำอะไรแล้วแบบ แบบมันจดจ่อแบบเป็นสิ่งที่ดีที่จดจ่อมันก็โอเคแต่ถ้าเราจดจ่อกับสิ่งที่แบบบางทีมัน toxic หรือว่าเรารับพลังงานโดยไม่รู้ตัวมามันก็ ทำให้ พลังงานในตัวเราที่มันดีๆมันล้วนได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นลองหาอะไรที่มันทำให้เกิดสมาธิเจริญจิตใจมีความสุขจงหาสิ่งนั้นที่ไม่ทำให้ตัวเราเองหรือผู้อื่นเดือดร้อนนั่นเองนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่อยากดูเป็นดวงรายปีกิ่งฟ้าทำอย่างตั้งใจเอาไว้แล้วนะคะก็คือไปดูกันเยอะๆนะคะมีทั้งดวงรายปี 82 นักษัตริย์ 12 ราศีแล้วก็ดวงคนทั้ง 7 วันนะคะไปรับชมกันได้สำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องกิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้เลยนะคะเป็นรูปหัวใจด้านล่างนะกิ่งฟ้าก็จะเข้าไปขอบคุณทุก Super Thanks ที่ส่งกันมาเลยนะคะแต่ขอบคุณด้วยตัวเองขอบคุณมากๆเลยนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ